ค่ะ ได้ค่ะ พูดยังไงภาษาอังกฤษดีคะ นอกจาก sir yes sir นี่อยากจะบอกนะคะว่า sir yes sir เนี่ยฝรั่งไม่ใช้กันนะคะ ใช้แต่เฉพาะพวกทหารค่ะ sir yes sir ที่คุณเห็นในทีวีนะคะ ดังนั้นถ้าจะตอบว่าค่ะได้ค่ะ วันนี้พลอยมีตัวเลือกมาให้คุณค่ะคำว่าค่ะได้ค่ะนะคะ มีหลายแบบด้วยกันอ่ะเดี๋ยวพลอยจะสอนทุกแบบเลย คุณฝึกออกเสียงไปพร้อมพลอยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าคุณจะรู้แล้วก็ใช้ได้กี่คำค่ะคำที่หนึ่งค่ะ okie dokie okie dokie ภาษาไทยก็จะมาว่า โอ้ได้เลยแกได้เลย สบายสบาย okie dokie okie dokie อ่าเป็นคำที่ฝรั่งติดปากนะ แบบเวลาที่จะตอบรับอะไรที่แบบโอเค นอกจากโอเคใช้บ่อยแล้ว ลองใช้ okie dokie ก็ได้นะคะ จะได้ sounds like a native มากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สองค่ะ คือคำว่า sure why not sure ตรงคำว่า sure นะคะ ไม่ใช่สระอัว แต่คือสระอุนะคะสระอุเออ <laughs> sure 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 นะเนาะเออข้างหลังด้วยนะคะอ่าเติมเสียงเพื่อให้เสียงเป็นฝรั่งนะคะ sure why not ได้เลยค่ะทำไมจะไม่ล่ะคะ อันเนี้ยใช้สำหรับเวลาที่คนถามว่าช่วยทำอันนั้นอันนี้ให้หน่อย วานทำอันนั้นอันนี้ให้หน่อยอ่าคุณก็บอกว่า อุ้ยได้เลยสบายมากทำไมจะไม่ช่วยล่ะคะ สบายมาก ฉันช่วยได้เลย sure why not sure why not อ่าคำที่สามค่ะ คือคำว่า no problem no problem เวลาที่จะพูดคำนี้นะคะ ตรงเสียง r ต้องเสียงชัดๆ ไม่ใช่ no problem ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ no pro problem เพราะแล้วก็ blem นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ problem เหรอคือเพราะแล้วก็ blem อีกครั้ง problem no problem no problem เสียงที่จะเป็นฝรั่งนะคะ ก็คือเรารู้ว่าเขาพูดสระอะไร เรา copy สระของเขาแล้วเราก็พูดสระนั้นค่ะ สระเขาคือเพราะแล้วก็ blem นะคะ no problem no problem อ่าโอเค ได้แล้วเนาะได้แล้วไปคำต่อไปค่ะคำต่อไปคือ of course of course ก็คือโอ้โหได้อยู่แล้วสบายมากเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้ใช้แบบว่าตอบคำถามเวลาที่แบบเฮ้ยช่วยฉันยกของนี่หน่อยได้ไหมอืม of course ได้เลย of course of course นะคะคือเสียงข้างหลังถ้าสมมติใส่ผิดเป็น of cost เป็นถึกนี่คะจะกลายเป็นความหมายอื่นเลย of course ก็คือสำหรับราคาเออสำหรับราคาฝรั่งงงอะไรวะขอให้ช่วยหน่อยสำหรับราคางงนะคะดังนั้น of course สอเสือข้างหลัง of course of course อ่าคำต่อไปนะคะคือคำว่า definitely definitely นะคะเวลาที่จะอ่านชัดๆเนี่ยอ่านว่า definitely definitely อ่ะทีนี้ใส่เสียงซาร่าเข้าไปนิดนึงค่ะ definitely def ดังๆ definitely definitely อ่า definitely ก็คือแบบว่าแน่นอนอ่าเขาถามว่าแบบเฮ้ยช่วยยกของอันนี้ได้ไหมคะเออเราแบบ definitely แน่นอนเราเต็มใจช่วยแน่นอนได้เลยสบายมากเนี่ย definitely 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 เออความรู้ทำให้เรามั่นใจนะคะอ่ะ definitely อ่านด้วยกัน definitely อืมได้แล้วเนาะได้แล้วไปต่อค่ะคำนี้นะคะก็คือคำที่สวยอีกหนึ่งคำค่ะคือคำว่า absolutely Absolutely ตรง lute นะคะ อย่าลืม lute <laughs> ทำเสียงให้เป็นฝรั่งนะคะ ก็คือการเปลี่ยนทักษะการออกเสียง